ตาต่อตา ฟันต่อฟัน สู้กันเพราะเขามาท้าสู้ เคยรักกันหันมาเป็นศัตรู ฉันเองยังไม่รู้เหตุผล
สวัสดีจ้า FC น้องต้นข้าวสุปรียาธิดาลูกทุ่ง ลูกสาวมหาชนต้นข้าวสุปรียา และ FC ของคนเฒ่าสองฝั่งโขง เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้เข้ามาทักทายเนาะ พอดีไม่มีคิวงานด้วย แล้วก็คนเฒ่าสองฝั่งโขงนี่ เดินทางกลับมาประเทศไทยนะฮะ ก็มาโคราช บ้านอยู่ที่อำเภอครบุรี เห็นมี FC จากครบุรีนะ ชื่ออะไรไม่รู้ เห็นโทรเข้าไปคุยกับแอดเจี๊ยบที่สุปรียาหน้าใหม่ ก็ไม่รู้ว่ารู้จักกันไหมนะฮะ กับคนเฒ่าสองฝั่งโขง ก็เดินทางค่อนข้างจะล่าช้าหน่อย เพราะว่าเมื่อวานจากเหตุการณ์ที่รถไฟเครนนะฮะ เครนที่สีคิ้วตกมาทับรถไฟที่ตายกัน 30 กว่าศพนั่นนะ แต่นี้ตามกำหนดรถไฟจะออกจากอุบลเป็นรถด่วนนะ รถที่นั่งปรับอากาศ ก็จะออกบ่าย 2:50 ผลปรากฏว่ามันต้องวิ่งอ้อมไปทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มาบัวใหญ่อะไรเนี่ย มันก็เลยอ้อม กว่าจะเลื่อนระยะเวลาไป 2 ชั่วโมงครึ่ง บ่าย 2 เอ้ย เลื่อนไปชั่วโมงครึ่ง คนเฒ่าสองฝั่งโขงก็เลยกลับมาถึงโคราช 2 ทุ่ม กลับถึงบ้านดึกหน่อย ก็กลับมาประเทศไทยแล้วมาธุระนิดหน่อย ก็เลยเช้านี้ก็เลยเข้ามาแจ้งคิวงานน้องต้นข้าวกันนะครับ วันนี้ก็ 3 ทุ่มครึ่งนะฮะ กับวงสุปรียาแบนด์หรือคาราไมล์เต็มวงนะครับ ก็เป็นงานนมัสการปิดทองหลวงพ่อเฮงกับหลวงพ่อสง่า ที่วัดบ้านขามหรือวัดโสภณาราม วัดโสภณารามนะฮะ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ตำบลโคกขามนะ แต่วัดเนี่ยชื่อวัดบ้านขาม <coughs> แต่ว่าชื่ออย่างเป็นทางการก็คือโสภณารามนะฮะ วัดบ้านขาม อำเภอเมืองสมุทรสาคร ก็อัดอั้นกันนะครับ ไม่ได้ดูต้นข้าวมาหนึ่งคืน ก็ดู 2 วันมาห้างาน <laughs> ยกเว้นโตโยต้าบัส ก็ดูจากสอนสุพรรณโชว์ได้เพลงสองเพลงมั้ง ก็น่าเสียดายเวลานะฮะ บางยูทูบเบอร์ก็เข้าไปบ่นโตโยต้าบัส ผมไม่อยากให้ไปทำอย่างนั้นนะ เพราะว่าเขาก็เป็นลูกค้ารายใหญ่ของ ต้นข้าวเป็นผู้มีอุปการะคุณแล้วกัน ไปงานแรกเลยก็มอบทุนการศึกษาให้ถึง 150,000 บาทนะแล้วก็ คงจะมีอีกหลายงานเพราะโตโยต้าบัสเนี่ยเขามีหลายสาขาวันนั้นเป็นงานปิดเฉพาะพนักงานเขาเองก็ 2,000 กว่าคนละ เขาก็ไม่สะดวกในการที่จะให้ยูทูบเบอร์อะไรต่างๆเข้าไปถ่ายทอดนะแล้วก็วันนั้นรู้สึกว่าจะมีศิลปิน หลายที่เลย แม้แต่วง ศรสุพรรณโชว์ก็ได้เล่นเดียวเองก็ต้องขนนักดนตรีอะไรทั้งหมด ซึ่งก็จะโทษลูกสาวเราก็คงไม่ได้ทางผู้บริหารก็คงเข้าใจดีเนาะ เพราะว่าการผิดเวลามันก็เป็นของทางเจ้าภาพแล้วก็ <coughs> ต้นข้าวก็มีงานรออยู่อีก2 งานนะ ในคืนวันที่16วันครูนะ ก็เลย ไม่สามารถให้ ความสนุกสนานให้ความประทับใจ ได้มากนักกับ ทางผู้บริหารและก็ทางพนักงานของโตโยต้าบัสนะ ก็ต้องกราบขออภัยจริงๆเลยนะก็ หวังว่าทาง ผู้บริหารซึ่งเป็น FC ของลูกสาวเราของต้นข้าวโดยตรงเนี่ยก็คงจะเข้าใจนะฮะแล้วก็ คงไม่โกรธไม่อะไรนะฮะมีโอกาสหน้าฟ้าใหม่ ก็ฝากด้วยฝากลูกสาวด้วยครับก็ จะทำยังไงได้เพราะว่างานคิวงานก็รับมาแล้ว ถ้า ขึ้นตามกำหนดมันก็ไม่มีปัญหาจะเล่นให้เลยกำหนดก็เล่นเกินมา10 กว่านาทีเหมือนกันนะ ก็จะไปงานอื่นไม่ทัน <coughs> มันก็จะกระทบอีก2 งานต่อไปเลย ก็ต้องขออภัยแทนลูกสาวและทีมงานตลอดจนของศรสุพรรณด้วยนะ ก็อยากเต็มที่ทุกงานนะอยากให้ความสุขทุกที่นะแต่ว่า ก็จะเห็นได้ว่าทุกงานเนาะ <coughs> หลังจากออกจากโตโยต้าบัสมาแล้วเนี่ย ก็2 งานนะมาที่นนทบุรี นะครับก็สนุกสนานได้เต็มที่แล้วอีกงานหนึ่งก็ดึกมาก งานที่หนองแขม งานดึกมากเหมือนกัน 4 ทุ่มกว่า แต่ว่า หนองแขมของกรุงเทพเขาเนี่ยโอ้โหคนมหาศาลเหมือนกันนะฮะคนมากจริงๆที่รอ นะครับ ก็ต้องกราบขออภัยจริงๆโตโยต้าบัสนะครับก็ คงจะไม่โกรธไม่อะไรกันนะครับเพราะว่านักดนตรีและก็ศิลปินวันนั้นก็ มากันหลายคนอยู่ ก็ต้องกราบขออภัยแทนลูกสาวอีกครั้งหนึ่ง ก็ ครับก็มาถึงคิวงานคืนนี้ต่อเนาะก็ 3 ทุ่มครึ่งนะฮะ ที่วัดบ้านขามหรือวัดโสภณาราม นะครับ ตำบลโคกขาม อำเภอเมืองสมุทรสาครนะ 3 ทุ่มครึ่ง กับสุปิยาแบนด์เต็มวงนะฮะ ก็เล่นกันได้สนุกสนานแล้วก็ พี่ปิงก็ต้นข้าวก็เลยเป็น <laughs> นักร้องคู่ขวัญกันไปแล้ว แล้วพิธีกรคู่ขวัญก็ดีเหมือนกันนะสลับบรรยากาศมั่งส่วนกับวงสอนสุพรรณโชว์เนี่ย ก็พ่อแขกก็ให้โอกาสลูกสาว ได้โชว์อย่างเต็มที่นะไม่ต้องมีพิธีกรไม่ต้องมีใครมา อะไรต่างๆก็มอบเวทีให้ต้นข้าวให้ลูกสาวเราได้แสดง ศักยภาพอย่างเต็มที่เลย นะครับวันนี้ก็ เป็นกับวงหวานๆ เพลงช้าเพราะๆนะฮะ ก็กับสุปิยาแบนหรือคารามายนะฮะก็ตอนนี้เข้ามาสังกัด อยู่ใน <coughs> เป็นทีมงานเดียวกับของต้นข้าวแต่ว่าก็ยังมีงานเก่าๆนะที่ ทั้ง ต้นข้าวรับงานไว้ก็คารามายรับงานไว้เองเนี่ยก็ยังต้องแยกย้าย ก็ตอนนี้ก็จะมีสองวงหลักๆกันแหละก็คือสอนสุพรรณโชว์กับคารามาย นะก็ไปให้กำลังใจลูกสาวเรานะครับเมื่อวานนี้ก็ว่างเว้นไปวันเป็นวันเสาร์ด้วย ซ้ำแต่ว่าก็ว่างงานนะก็คงจะเป็น ไม่รู้ไปเก็บตก <laughs> ไปซ่อมไปอะไรไอ้ MV ไว้เพลงใหม่ที่จะออกมาเนี่ยก็อยากรอดูเหมือนกันนะฮะ มันจะได้ยอดเป้าไปสักเท่าไหร่ ยอดวิวอะไรต่างๆเราก็คงจะต้องช่วยกันหนุนช่วยกันอะไร สำหรับใครพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ ไปโหวตThailand Top Vote เนี่ยของช่อง9อสมทเนี่ยใครโหวตเป็นเนี่ยเข้าไปช่วยโหวตให้ลูกสาวหน่อย หรือไม่งั้นนะก็ เอาเข้ารวมกับแม่ปุนแม่วาอะไรขนาด เขาลงไปรวมมันที่เดียวมั้ง วันนี้หรือเปล่าจะล่าทองคำ <laughs> อีกแท่งหนึ่งนะฮะ คือทางอสมทเขาทางช่อง9อสมทเนี่ยเขาก็มีว่าถ้า ใคร ที่โหวต สูงสุดในวันนั้นหรือภายในอาทิตย์นั้นอะไรเนี่ย <coughs> หรือในวันเดียวก็ไม่รู้ผมคนเฒ่าไม่มั่นใจเหมือนกัน ก็จะได้ทองคำเพราะฉะนั้น <coughs> ก็เลย ทางพ่อพ่อแม่แม่ทางแม่ปุนอะไรเนี่ยเขาก็เลยว่าให้พ่อพ่อแม่แม่เราเนี่ย ช่วยโอนเงินเข้ามาชื่อแม่ปุนและให้แม่ปุน <coughs> เป็นคนที่เข้าไปโหวตคนเดียวนะครับ ก็จะชนะก็จะได้ยอดสูงนะเพราะว่าเป็นคนเดียวโหวตเสร็จแล้วก็ได้ทองคำมา ก็จะมาให้ กับต้นข้าวนะฮะเอามาให้ลูกสาวเรา ก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งของต้นข้าวก็เหลือไม่กี่วันแล้วเนาะอาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์หน้าก็คงจะหมดแล้ว ถึงวันที่25ก็เป็นวันอาทิตย์เหมือนกัน ก็ดูซิว่าวันอาทิตย์วันเนี้ย จะสามารถเก็บทองคำได้อีกสักแท่งไหมนะครับ ก็ช่วยกันนะฮะ ผมก็ไม่มั่นใจว่าใครโหวตเป็นก็เข้าไปช่วยกันโหวตแล้วกัน หรือจะไปร่วมกับทางแม่ปุน ทางกลุ่มพ่อพ่อแม่แม่ FC พลังเงียบอะไรเขาก็ไปช่วยกันตรงนั้น สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะ 3 ทุ่มครึ่งใครอยู่ใกล้ก็ไปกัน ที่วัดบ้านขามหรือวัดโสภณารามนะฮะ ตำบลโคกขามอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็ไปให้กำลังใจกัน คนเฒ่าคนแก่ก็เยอะแยะ เดี๋ยวนี้ก็มีทั้งวัยรุ่นมีทั้งอะไรนะ คนเยอะแยะเลย ก็ไปจองเก้าอี้จองอะไรให้ ปู่ย่าตายายเนาะก็ไปดูสิแต่ก็ขึ้นดึกเหมือนกันไม่รู้หัวค่ำมีงานที่ไหนหรือเปล่านะ 3 ทุ่มครึ่ง วันอาทิตย์ด้วย ก็ไม่รู้ว่าตอนเย็นจะมีงานอะไรไหม ตามธรรมดาก็ไม่น่าจะดึกขนาดนี้นะฮะ <coughs> เอาก็ไปกันแล้วกันเนาะไปจองเก้าอี้จองอะไรกัน ให้ปู่ย่าตายาย ก็ใครโหวตได้ก็ไปโหวตนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ ก็เข้ามาแล้วนะคนเฒ่าสองฝั่งโขงก็ขอกราบขอบพระคุณมากที่เข้ามาดู นะฮะแล้วก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้คนเฒ่าสองฝั่งโขงด้วยสำหรับคลิปนี้ ก็ขอสวัสดีนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
เทวันชั้นฟ้าลงมาสถิต ให้สำริด ดังจิตมุ่งหมายเชิญนาคาใต้พระสุธา ลาลาย